สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวลงจากวันนี้ เงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ สามสิบสองจุดห้าสองหนึ่ง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอตปรับตัวลงจากแรงเทขายทำกำไรหลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สาม สัปดาห์นอกจากนี้นะคะทองคำยังได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ผู้นำสหรัฐประกาศว่าสหรัฐจะเพิ่มการขายอาวุธให้แก่นาโต้เพื่อให้นาโต้นำไปมอบแก่ยูเครนโดยมีรายงานว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ชุดแรกที่สหรัฐจะขายให้นาโต้มีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมถึงมิสไซล์อาวุธยุทโธปกรณ์อาวุธป้องกันอากาศและกระสุนปืนใหญ่ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดด้านการค้าปะทุอีกครั้งหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหภาพยุโรป อี ยู และเม็กซิโกในอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมขณะที่สหภาพยุโรปนะคะยืนยันว่าจะเดินหน้าเจรจาเพื่อหาทางออกทางการค้ากับสหรัฐต่อไปโดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์สอง จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมขณะที่ตลาดนะคะจับตาการเปิดเผยดัชนีด้านการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล ซี พี ไอ ประจำเดือนมิถุนายนที่จะประกาศในวันนี้ทั้งนี้ดัชนี ซี พี ไอ เป็นข้อมูลเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ และ สามพันสามร้อยสาม ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ ห้า ครั้ง ราคาครั้งที่ ห้า ปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาคงที่
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ